สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นเกมที่สุดยอดเลยนะครับสำหรับเกมคาราบาวคัพเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านวัตฟอร์ดนะครับแมนซิตี้ของเรานะครับเอาชนะวัตฟอร์ดด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับแมนซิตี้ของเรานั้นได้จากการนำลูกแรกจากการยิงของเทเรมี่โดกูไขว้มาและยิงสุดสวยเลยนะครับ และลูกที่สองนะครับเป็นของทางด้านมาตูสนูเนสนะครับยิงเข้าไปในประตูที่สองทำให้แมนซิตี้ของเราเอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมนี้นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับทางด้านมาเตอุสนูเนสด้วยนะครับที่เป็นผู้ที่ได้รับรางวัล Man of the Match ประจำเกมไปครองนะครับสุดยอดเลยนะครับสำหรับมาเตอุสนูเนสนะครับบทสัมภาษณ์ของทางด้านบอสเป๊ปกัวเดียล่านะครับที่ได้พูดถึงนูเนสนะครับเป๊ปเชื่อนูเนสจะยิงได้มากขึ้นอีกบอสของเรานะครับแสดงความเชื่อมั่นว่ามาเตอุสนูเนสนะครับจะยิงประตูได้มากกว่านี้ภายหลังที่ทำสกอร์แรกในชุดแข่งของเรือใบสีฟ้าช่วยให้เอาชนะวัตฟอร์ดในศึกคาราบาวครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับในซีซั่นนี้นะครับทางด้านนูเนสนะครับลงไปทั้งหมดยี่สิบนาทีนะครับแต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเรือใบสีฟ้าของเรานั้น rotation หลายตำแหน่งนะครับจนแข้งวัยยี่สิบหกปีนะครับได้รับโอกาสในการอยู่ในสนามเต็มเกมนะครับนูเนสคือคนที่ไม่มีใครเหมือนเขามีคุณภาพพิเศษซึ่งเป็นผู้เล่นเพียงไม่กี่คนที่จะมีเขาน่าเหลือเชื่อทั้งการหาพื้นที่ว่างการเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกผมพอใจกับเขามากๆพอใจกับฟอร์มการเล่นและประตูของเขานูเนสจะทำสกอร์ได้มากกว่านี้เขายังมีหลายอย่างที่ต้องทำความเข้าใจบางครั้งการปรับตัวของนักเตะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาทำให้ผมพอใจมากๆนี่นะครับแข้งวัยยี่สิบหกปีนะครับได้รับการชื่นชมจากทางด้านบอสเป๊ปของเรานะครับว่าเป็นคนที่เรียนรู้ได้ง่ายมากนะครับแต่ว่ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่นูเนสจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ปรับขึ้นอีกนะครับถึงแม้ในเกมนี้เขาจะลงเต็มเกมและสามารถทำประตูพาเรือใบสีฟ้าของเราผ่านเข้ารอบสี่ได้นะครับมาดูข่าวต่อมานะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของดาวรุ่งวัยสิบหกปีนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับโอกาสในการลงสนามนะครับเบรเวตรับฝันเป็นจริงเดบิวต์ชุดใหญ่เรือใบ คาเดนเบเวตกองหลังวัยสิบหกปีนะครับเขาดีใจมากๆตื่นเต้นมากๆหลังได้รับโอกาสในการลงสนามชุดใหญ่ครั้งแรกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกคาราบาวคัพรอบที่สามที่สามารถเอาชนะวัตฟอร์ดสองประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งเจ้าตัวก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจนะครับเบรเวตได้ให้สัมภาษณ์อย่างนี้นะครับบอกว่ามันเป็นเหมือนความฝันที่กลายเป็นจริงของผมผมได้เตรียมตัวมาทางชีวิตเพื่อโมเมนต์นี้การได้ทำความฝันวันนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆสำหรับผมและครอบครัว พวกเขาอยู่ท่ามกลางกองเชียร์ผมไม่รู้หรอกว่าเขาอยู่ส่วนไหนแต่พวกเขาอยู่ตรงนั้นเพื่อให้การสนับสนุนผมคิดว่าพวกเขาจะภูมิใจมากกว่าอะไรทั้งสิ้นแน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้วคุณพ่อจะพาผมไปฝึกซ้อมและคุณแม่จะคอยเชียร์และ support ผมข้างสนามเสมอแน่นอนว่าพวกเขาจะดีใจมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ นี่นะครับดาวรุ่งวัย สิบหก ปีนะครับได้รับโอกาสจากบอสเป๊ปในการลงประเดิมเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในการลงสนามเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในศึกคาราบาวครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับถือว่าเด็กคนนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับในด้านเกมรับนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนะครับเล่นเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก็ได้นะครับเล่นเป็นแบ็กซ้ายก็ได้นะครับในเกมนี้นะครับแอดมินก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับคุณภาพนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับใช้กันต่อไปแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับความฝันที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงแล้วก็ขอให้ทำผลงานแล้วก็ฝึกซ้อมเยอะๆจนในอนาคตขึ้นเป็นตัวจริงให้กับทัพเรือใบสีฟ้าชุดใหญ่ได้อย่างภาคภูมินะครับ มาดูทางฝั่งของทางด้านวัตฟอร์ดกันบ้างนะครับแฟนบอลของวัตฟอร์ดนะครับหลายคนนะครับออกมาโวยถึงจังหวะประตูของวัดโวบาศูนย์หน้าของทีมที่ยิงผ่านมือสเตฟานออเตกาเข้าไปแต่ถูกลิฟต์นะครับเนื่องจากว่าทำฟาวล์ เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับในขณะที่แมนซิตี้ของเรานั้นนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับ วัดบาร์นะครับได้เลี้ยงบอลจากแดนของตัวเองก่อนที่จะหลุดเข้าไปยิงเลียดผ่านสเตฟานออเตกาผู้รักษาประตูของแมนซิตี้ไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผู้ตัดสินอย่างเดวิดเว็บนะครับตัดสินว่าบาร์นะครับได้เข้าปะทะใส่คาเดนเบนเวตกองหลังดาวรุ่งของแมนซิตี้ก่อนเพียงไม่กี่วินาทีที่จะสังหารประตูนะครับทางด้านไมเคิลดอสันอดีตดาวเตะของสเปอร์นะครับที่ทำหน้าที่กูรูได้ให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตเกี่ยวกับโมเมนต์นี้นะครับโดยเขาบอกว่าจังหวะดังกล่าวนั้นเขาโดนจับทำฟาวล์แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาแค่ปะทะหรือเปล่าบอกตามตรงว่าผมคิดว่ามันเป็นเพียงการทำฟาวล์ที่เบาไปนะแต่ว่าภายหลังที่ผมได้เห็นภาพช้าหรือภาพ replay ผมก็บอกว่าโอ้ไม่ผมขอโทษเขาพุ่งเข้ามาหาตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นจังหวะไหลชนไหลแต่จริงๆแล้วเขาพุ่งเข้าหาแบบตรงๆเลยแม้ว่าดอสันจะเห็นด้วยกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับแต่ว่าแฟนบอลหลายคนของวัตฟอร์ดนะครับยังคงไม่พอใจกับการตัดสินดังกล่าวโดยมีหลายคนนะครับได้ออกมาทวิตโดยบอกว่าความเห็นที่หนึ่งนะครับบอกว่าวัตฟอร์ดถูกปฏิเสธประตูนี้เพราะเขาแข็งแกร่งเกินไปทำไมมันถึงไม่เป็นประตูล่ะ ทวิตอีกหนึ่งทวิตนะครับได้ออกมาบอกว่าการตัดสินที่ทำร้ายจิตใจและอ้างว่าฮาแลนด์ก็ทำแบบนั้นทุกสัปดาห์นะครับแต่เขาก็บอกว่าฮาแลนด์เนี่ยก็ทำแบบนี้ทุกสัปดาห์เลยไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรอย่างนี้ครับ ทวิตที่สามนะครับเขาได้บอกว่ามันเป็นกีฬาที่มีการปะทะฝ่ายตรงข้ามใช้ความแข็งแกร่งของตัวเองเอาชนะผู้เล่นซิตี้แต่ว่าผู้ตัดสินทำผิดพลาดครั้งใหญ่แฟนบอลรายต่อมานะครับบอกว่าประตูของวัตฟอร์ดควรจะเป็นประตูที่ได้รับการยืนยันกองหลังหนุ่มคนนี้ต้องแข็งแกร่งขึ้นอีกในการเข้าปะทะแบบนั้นประตูนั้นถูกลิฟต์กลับไปเรียบร้อยนี่นะครับก็เป็นความเห็นของแฟนบอลวัตฟอร์ดบางส่วนนะครับที่ได้ออกมากล่าวถึงประตูที่ทางด้านวัดบาร์นะครับได้ยิงประตูเข้าไปนะครับขณะเดียวกันนะครับคริสตาร์คแฟนบอลของวัตฟอร์ดผู้ที่มีชื่อจาก บี บี ซี Radio วัน นะครับเขาได้โพสต์ว่าการตัดสินใจนี้เป็นเรื่องที่บ้ามากเรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฮาแลนด์พูดแบบน้อยใจนะครับคือจังหวะนั้นถ้าดูจริงๆนะครับนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆลองไปดูนะครับ replay จังหวะนั้นนะครับวัดบาร์เลี้ยงเข้ามาก็จริงนะครับแต่ว่าวัดบาร์นะครับจงใจเข้ามากระแทกใส่ทางด้านเบนเวตก่อนที่จะยิงประตูเข้าไปนะครับ คือจังหวะนั้นไม่ใช่ไหล่ชนไหล่นะครับแต่ว่าเป็นไหล่ชนหลังนะครับในส่วนตัวของแอดมินนะครับจะบอกว่ามองเป็นกลางก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าจังหวะนั้นฟาวล์จริงๆและลูกนั้นนะครับก็ถูกลิฟคืนถูกต้องแล้วนะครับทำให้เกมนี้แมนซิตี้ของเรานั้นเอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งแต่ก็มีแฟนบอลหลายคนนะครับไม่ว่าจากประเทศอังกฤษก็ดีนะครับหรือว่าในไทยเราก็ดีนะครับก็บอกว่าจังหวะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นฮาแลนด์เนี่ยไม่ฟาวล์หรอกเพราะว่าเป็นการไหลชนไหล่แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณดูดีๆนะครับจะเห็นว่าไหล่ของวัดบาร์นะครับไปกระแทกใส่หลังของเบนเวตทำให้ลูกนี้นะครับเบนเวตนั้นเสียการควบคุมแล้วก็ไม่ได้สามารถที่จะป้องกันได้คือวิ่งเข้ามาแตะบอลเสร็จปุ๊บกระแทกแล้วก็วิ่งเข้าไปยิงประตูแบบนี้มันไม่ฟาวล์หรอครับลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อยนะครับและแฟนบอลแมนซิตี้คิดเห็นอย่างไรบ้างกับจังหวะนี้คอมเมนต์กันมาดูหน่อยนะครับมาดูข่าวต่อมานะครับเป๊ปยันชัดจะไม่ยกโรดี้มาเป็นข้ออ้างในการลุ้นแชมป์ปีนี้ บอสเป๊ปนะครับยืนยันว่าแมนซิตี้ของเรานั้นจะไม่ใช้การขาดตัวของโรดี้ที่ต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บที่ยาวนานเป็นข้ออ้างในการป้องกันแชมป์นะครับ โรดี้นะครับในตอนนี้นะครับได้เดินทางไปที่บาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แค่รอฟังผลตรวจเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของเขาที่เกิดขึ้นในระหว่างเกมที่เสมอกับอาร์เซนอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับบอสเป๊ปนะครับยอมรับว่าแข้งวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้นะครับจะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานแต่เขาจะพยายามหาทางรับมือแก้ไขปัญหาอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นซึ่งบอสเป๊ปได้ระบุอย่างนี้นะครับบอกว่าเรายังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดแต่ว่าเขาต้องพักรักษาตัวไปอีกนานพอสมควรแต่บางทีอาจจะน้อยกว่าที่เราคาดไว้ผมบอกไม่ได้เรากำลังรอโทรศัพท์จากทีมแพทย์เพื่อแจ้งว่าเขามีอาการเจ็บที่ตรงไหนและต้องเข้ารับการผ่าตัดอย่างไรผมคิดว่าคืนนี้หรือพรุ่งนี้เราจะได้ทราบเราไม่อยากเจอเรื่องแบบนี้หรอกนะแต่ว่าเรายังคงมีฤดูกาลที่ดีได้ผมเชื่อมั่นในนักเตะของผมมากผมมีหน้าที่จะต้องหาทางออกสำหรับเรื่องนี้โรดี้คือคนที่ไม่สามารถถูกแทนที่ได้และทีมจะไม่ได้เล่นกับกองกลางที่ดีที่สุดในโลกไปอีกนานแน่นอนว่ามันเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับเรานี่คือฟุตบอลมันเกิดขึ้นแล้วและหน้าที่ของผมคือการหาทางออกและลงแข่งขันให้ได้เหมือนที่เราเป็นมาหลายปี โรดี้ลงสนามไม่ได้แน่นอนว่ามันเป็นปัญหาแต่เราบ่นอะไรได้หรอผมเห็นใจเขาขอแค่เขาฟื้นตัวเท่าที่จะทำได้เรารอนายอยู่นะและเราจะลุยกันต่อไปบอสเป๊ปได้กล่าวทิ้งท้ายว่านี่คือความท้าทายเราจะไปเยือนนิวคาสเซิลและพยายามคว้าชัยชนะกลับมาในสิ่งที่เราทำมาตลอดหลายปีง่ายๆแค่นั้นซึ่งเกมต่อไปนะครับแมนซิตี้ของเราจะบุกไปเยือนทางด้านนิวคาสเซิล ยืนยันนะครับว่าจะไม่ได้กองกลางที่ดีที่สุดอย่างทางด้านโรดี้มาร่วมทัพนะครับเพราะว่าต้องรักษาตัวรักษาอาการบาดเจ็บทำให้เกมนี้แมนซิตี้ของเราโดยเป๊ปนะครับจะต้องหาทางออกนะครับและทางออกนั้นก็คือคิดว่าจะดึงใครมาเป็นตัวแทนนะครับในเดือนมกราคมนี้แล้วก็มีข่าวว่าเรือใบของเรานะครับได้เล็งซูบีเมนดี้เสริมทัพแทนโรดี้นะครับ เดียสปอร์ตนะครับรายงานว่าบอสเป๊ปนะครับนายใหญ่ของแมนซิตี้สนใจที่สัญญากับทางด้านมาร์ตินซูบิเมนดี้เพื่อดึงมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนของเรอัลโซเซดาดไปแทนโรดี้ที่มีอาการบาดเจ็บตอนนี้นะครับด้วยเหตุนี้นะครับแมนซิตี้ของเราเตรียมตัดสินใจเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์เพิ่มในช่วงเดือนมกราโดยมีรายงานว่าบอสของเรานะครับสนใจทางด้านซูบิเมนดี้มิดฟิลด์วัยยี่สิบห้าปีของโซเซดาดที่พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการทำหน้าที่แทนโรดี้เหมือนเกมชิงชนะเลิศในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับปัจจุบันนะครับซูบิเมนดี้นะครับยังอยู่ภายใต้ข้อตกลงกับเรอัลโซเซดาดถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ประมาณ หกสิบ ล้านยูโรก่อนหน้านี้เขาเคยปฏิเสธโอกาสย้ายมาค้าแข่งกับพรีเมียร์ลีกภายใต้อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลแต่ว่าความคิดของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบห้า ปีอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เช่นเดียวกันหากได้รับการทาบทางจากบอสเป๊ปโดยตรง โอ้โหนะครับหลายคนนะครับคงจะเห็นฟอร์มของซูบิเมนดี้ในทีมชาติสเปนในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับที่ทำหน้าที่ตรงกลางทดแทนทางด้านโรดี้ก็ทำหน้าที่ได้อย่างสุดยอดสมกับเป็นหนึ่งในกองกลางของทีมชาติสเปนที่ได้รับการยอมรับถ้าได้มาอยู่ในการคุมทีมของบอสเป๊ปนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรเอาละครับสำหรับ อี พี นี้นะครับแอดมินได้นำข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ